Up stand up ใกล้เธอที่ไรคนแขน stand up
อะไรอีกอะ
จะหงุดหงิดทำไมนักหนาล่ะ นี่เรามาเล่นอะไรที่มันผ่อนคลายความเครียด พี่แพ้รู้ไหมทุกวันเนี้ย พี่แพ้เนี่ยเครียดจนหัวงอกคางงอก หน้าเหมือนแพะป่วยหมดแล้วเนี่ย
กลัวเหมือนแพะตั้งแต่มึงยังไม่ได้คิดเลยเว้ย จะไม่ให้กูคิดได้ยังไงอะ วันๆน่ะมีแต่เรื่องมีแต่เรื่องโดยเฉพาะที่ร้านเนี่ยจะทำยังไงให้ไอ้ต้มยำเนี่ยถึงเป็นสูตรของคุณปู่ของคุณปู่ของคุณปู่แล้วมันก็ตกทอดมาถึงฉันแต่ฉันเนี่ยทำไมไม่จดไม่จำสูตรไว้ถ้าได้สูตรปู่มานะโถรับรองเลยร้านมันจะต้องเจริญเสียใจอยู่นิดเดียว ทำไมได้ลูกชายมันไม่เป็นไปอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็น
ก็ตัวแกเองแหละไอ้แพะ ชอบบังคับจิตใจลูกมันมันถึงได้หนีไปอยู่ที่อื่นไงคำก็ต้มยำสองคำก็ต้มยำแม่งสนใจจะต้มยำต้มยำจนทุกวันเนี้ยมึงยังไม่เคยมาสนใจกับมังข้าวหมากูเลยอ่ะ
ก็กำลังข้าวหมามันบูดดิเฮีย
พูดอะไรอ่ะที่จำไม่ได้หรอ ตอนที่สมัยที่เรารักกันใหม่ๆอ่ะสมัยที่เราสองคนเป็นนักเรียนและเราหนีมาได้กันอ่ะ ทุกคืนทุกคืนนะพี่แพ้เอามือสองมือช้อนร่างอันบอบบางของฉัน แล้วพี่ก็อุ้มฉันมาไว้ที่เตียง แล้วพี่ก็ลูบแก้มฉัน พี่ก็จูบหน้าผากฉัน ตอนที่ฉันจำได้มากเลยนะ พี่ชอบกระซิบข้างหูฉันแล้วก็บอกว่า หลับซะนางฟ้าตัวน้อยๆของพี่
นางฟ้าตัวน้อยๆนางฟ้าตัวน้อยไอ้หมีควายไปไกลกูจะนอน
จะได้แล้วเนี่ย
หัดดิ ไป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 
แม่งไม่หล่อเนียนตัวอีก โอ๊ย
เอาคุมโปงดิ
คุมโปงทำไมอะ
มึงไม่หนาวเหรอ
หนาวหนาวเหี้ยตรงไหนไม่มีอะไรเลยแอร์ก็ไม่มีร้อนเนี่ยเมื่อไหร่จะได้สูตรต้มยำมันจะได้รวยๆซื้อแอร์
นอนนอน
โอ้โหยังไม่ทันหลับตา
สุด
นี่ปู่กำลังทำอะไรเหรอครับ
หลานเอ้ย ปู่จะบอกอะไรให้ฟังนะ
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นต้มยำสูตรพิเศษของตระกูลเรา เพราะฉะนั้น หลานต้องจดจำเอาไว้ให้ดี รสชาติจะดีมันอยู่ที่เครื่องปรุง แต่ถ้าจะให้อร่อยแล้วก็มันอยู่ที่ความตั้งใจ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องใส่ใจและตั้งใจทำนะลูก
ครับ
<laughs> ลองสิลูกลองสิเป็นยังไงกิน หอมไหมลูก
หอมจังเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นลองชิมสิลูก ระวังร้อนนะลูกร้อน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 
อร่อยมากเลยครับปู่
จำที่ปู่สอนไว้นะ
ครับ
<laughs> ปู่ ปู่ ปู่ครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
อะไรของแกดีกว่าแกเป็นอะไรไอ้แกจอมโวยวาย
พี่ปูมาเข้า
ผีเข้า
ผีเข้า
ผีเข้าอ่ะผีเข้าไอ้ผีบ้า
โอ้ย โอ้ย ดูกูยันไปนู่นเลย
อะไรอ่ะ
ตีเอาตีเอาไม่ฟังกันบ้างเลย
ฉันไม่ได้ตีแล้วก็เอาฉันตีอย่างเดียว
ฟังกูก่อน
ยังไงอ่ะ
ปู่มาเข้าฝัน บอกสูตรต้มยำให้
ปู่ของพี่แพ้นะ
ก็ใช่ดิ
บอกสูตรต้มยำ
เออข้าจะเอาสูตรของปู่นี่ละเว้ย ไปทำต้มยำ